สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเอิงเชื่อค่ะว่ามีเรื่องที่อยากรู้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกปัญหามีคำตอบวันนี้นะคะเอิงจะพาคุณแม่มาดูพัฒนาการตลอด 9 เดือนของลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์กันค่ะ ว่าลูกน้อยเนี่ยเขามีพัฒนาการอย่างไรกันบ้าง เอาแบบเข้าใจง่าย ๆเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ คุณแม่มือใหม่หลาย ๆ คนค่ะ อาจจะยังไม่ทราบว่าช่วงเวลา 9 เดือนพัฒนาการเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ขอแบ่งง่ายๆเป็นทีละไตรมาสคือทีละ3เดือนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พอได้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็ขนาดจะประมาณเม็ดงาดำพอ2เดือนก็จะประมาณเท่าเม็ดองุ่นนะครับประมาณสัก 1-2 เซน
ค่ะ
พอ3เดือนก็จะประมาณสัก 3-5 เซนติเมตรถึงแม้จะขนาดเล็กนะครับแต่ก็มีความสำคัญมากเพราะว่าช่วง3เดือนแรกหลายคนคงทราบว่าเป็นช่วงที่ร่างกายสร้างอวัยวะที่สำคัญต่างๆทั้งเรื่องของสมองและก็ระบบประสาทไม่ว่าจะเรื่องของการมองเห็นการได้ยินการเคลื่อนไหวทั้งหลายแหล่เริ่มมีแล้วเพียงแต่คุณแม่ยังไม่รู้สึกใช่ครับ
ค่ะ เริ่มมีแต่ยังไม่ครบ ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณแม่หลายคนตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเริ่มรู้สึกลูกดิ้นอย่างเดือนที่4นะครับก็จะโตมาขนาดผลอะโวคาโดได้นะครับส่วนประมาณเดือนที่5ก็จะประมาณลูกมะพร้าวอย่างเช่นประมาณ6เดือนนะครับเขาบอกว่าลูกอาจจะเริ่มได้ยินเสียงแล้ว
ค่ะ อืม ได้ยินเสียงแล้วเหรอคะตอนนี้
ครับได้ยินเสียงตั้งแต่อยู่ในท้องนะครับซึ่งช่วงนี้ก็สำคัญครับถ้าคุณแม่
อ๋อ
ทำได้ก็อาจจะเริ่มพูดคุยกับลูก
ค่ะ
เล่านิทานให้ลูกฟังร้องเพลงให้ลูกฟังหรือว่าง่ายกว่านั้นก็คือเปิดเพลงให้ลูกฟังตั้งแต่อยู่ในท้องได้เลยนะครับ
อืม ทำไมไตรมาสสุดท้ายคือตัวใหญ่ขึ้นเร็วขนาดนี้คะคุณหมอ
ครับเขาก็จะโตเร็วครับก็คือใกล้จะคลอดแล้วซึ่งเดือนที่7 8 9เนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับช่วงนี้สำคัญครับเพราะว่าอวัยวะที่สร้างครบเนี่ยจะเริ่มมีการปรับให้การทำงานเป็นปกติพร้อมที่จะคลอดออกมาอย่างเช่นยกตัวอย่างเดือนที่7เนี่ยเขาก็เชื่อว่าเขาเริ่มมองเห็นแสงได้แล้วประสาทเรื่องการมองเห็นเขาดีแล้ว
อืม ค่ะเพราะเคยเห็นคุณแม่บางคนเนี่ยจะใช้ไฟฉายอันเล็กๆส่อง
ครับเริ่ม ใช่ครับ ครับ
บริเวณหน้าท้องตอนอายุ7 เดือน
อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านการมองเห็นเขาได้นะครับ
ค่ะเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอที่คุณแม่หลายคนสงสัยก็คือว่าตอนที่ท้องเนี่ยจะกินอะไรเป็นพิเศษดีถึงจะบำรุงลูกในท้อง
ครับ อันแรกเลยก็คืออาหารหลัก5หมู่คุณแม่ต้องกินให้ครบถ้วนนะครับส่วนอาหารหรือสารอาหารที่จำเป็นระหว่างตั้งครรภ์ก็มีหลายอย่างนะครับครับ
อย่างเช่นถั่วอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะมีพวกธาตุเหล็กมีแคลเซียมนะครับแล้วก็มีกลุ่มเส้นใยที่เป็นไฟเบอร์นะครับซึ่งอันนี้ก็จะช่วยได้เรื่องระบบย่อยอาหารคุณแม่ได้บรอกโคลีก็จะเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีอันหนึ่งนะครับมีโฟเลต
ค่ะ
ส่วนเรื่องปลานะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญนะครับย่อยง่ายเป็นแหล่งของ
ปลา
DHA หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับซึ่ง DHA เนี่ยสำคัญและจำเป็นมากนะครับกับการพัฒนาสมองและระบบประสาทของลูกไข่นี่ก็เป็นอาหารที่สำคัญนะครับสารอาหารครบถ้วนครับ
เอาละค่ะสุดท้ายค่ะนมค่ะ
ครับก็คงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับคนท้องเพราะว่าก็ทราบกันอยู่ว่านมนี่ก็เหมาะสมกับคนท้องนะครับเพราะว่ามีสารอาหารครบถ้วนนะครับตั้งแต่โปรตีนแคลเซียมโฟเลต DHA ครบถ้วนเลยครับนมซึ่งก็แนะนำคุณแม่ดื่มเป็นประจำนะครับเพราะว่าจะได้ประโยชน์กับลูกน้อยได้เต็มที่ด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและเพราะเส้นทางสู่อัจฉริยะนับหนึ่งที่ตัวคุณมาเตรียมลูกน้อยให้พร้อมสู่การเรียนรู้กันนะคะเราเชื่อค่ะว่าอัจฉริยะสร้างได้ตั้งแต่ในครรภ์มาเริ่มก้าวแรกที่ดีที่สุดด้วยกันที่ www.enfababy.com ค่ะ
Awakened by the morning sun, new day have just begun. Through the open window, warm and gentle wind invites you to take a walk.